ดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดยโสธรวัดบ้านแดงใช่ไหมตำบลพระเสา อำเภอ อะไร จังหวัดยโสธรนะฮะซึ่ง ฮะมาอำเภออะไรนะ มหา อะไร
มหาชนะชัย
มหาชนะชัยนะฮะจังหวัดยโสธรนะฮะนี่ถามคนพื้นที่นะฮะคนยโสธรหน้าตาจะแบบนี้นะฮะนี่ยังไม่ตื่นเลยใช่ไหม
ตื่นแล้วครับ
ฮะ
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว โอเคนะครับ ทุกคลิปที่เราจะมาเริ่ม EP 1นะฮะเราก็จะมาถ่ายกับ ทีมไลฟ์สดก่อนนะฮะวันนี้เรามีอุปสรรคก็คือเราจะพูดดักเสียงลิขสิทธิ์นะฮะ
ไม่ได้
จะทำได้ไหมพี่คิดว่าพี่ทำได้นะ พี่เคยทำมาแล้ว
ไม่ได้
ช่วยพูดหน่อยสิช่วยพูดสักนิดหนึ่งนิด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 นั่นนะพี่ก็รีบหนีไป
ไม่ได้ ไม่ พูดไม่ค่อยเก่ง
เอาเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวพี่จะหนีแล้วนะฮะจะหนีแล้ว เอาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันต่อดูหน้าเวทีนะฮะโอ้น้องปุ๊บปั๊บอะไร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  ตอนนี้ผมพูดหนีลิขสิทธิ์นะครับทุกคน ปุ๊บปั๊บก็มาทำแล้วไลฟ์สดเป็นไงบ้าง ขายบัตรกลุ่มปิดเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้
กลุ่มปิดตอนนี้ FC กำลังเริ่มเข้ามาแล้วค่ะแล้วก็
รีบเข้ามาแล้ว
ตอนนี้คือหน้าเวทีไม่ว่าจะเป็นโชว์ไหนก็ช่าง
อ่า
ไม่สามารถถ่ายได้
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ในวง หรือจะเป็นยูทูบเบอร์ที่มาติดตามวง
อ่า อ่า
บอสสามารถถ่ายได้ เพราะว่ามีคอมเมนต์หรือมีแชทเยอะมากว่าทำไม กลุ่มปิด ก็ตั้งใจมาซื้อกลุ่มปิด แต่ทำไมลงเต็ม YouTube เลยอะไรอย่างนี้เยอะมากมีมาตลอดทีนี้บอสก็เลยปรับปรุงแก้ไขให้
อ่า อ่า
FC ทางบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะเพราะฉะนั้น
อ่า
รีบเข้ากลุ่มบัตรราคาแค่119 บาทวันนี้
อ่าใช่ใช่
วันนี้119 บาท พรุ่งนี้109 บาทหนึ่งนะเอ้ยแฟนพี่มา
ใครเหรอ โอ้ยใครมาเนี่ย เราไม่เจอกันตั้งนานเลยนะ เราไปกินข้าวยัง
เข้า
นี่ยิ้มได้ยิ้มยิ้มสวยๆสิ ยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มโอ้โหนี่
ปวดฟันครับ
ปวดฟัน
นี่
ฟันมาเหรอ
ใช่น้องไปทำฟันมา
หน้าก็เล็กอยู่แล้วยิ่งดัดฟันยิ่งเล็กไปกว่าเดิมเลยทีนี้
อืม ปรากฏว่าหาร้านข้าวไม่มีอ่ะ ที่ไหนมีร้านข้าวกินบ้าง
ร้านข้าวเลี้ยวซ้ายไปค่ะ มีส้มตำแล้วก็มี
ส้มตำ
ก๋วยเตี๋ยว
กินส้มตำป่ะ
แล้วซ้ายไปนิดเดียวเนี่ยอยู่ข้างหลังเวทีเราเนี่ย
ไปกินส้มตำ
ส้มตำแล้วพี่ป๊อปก็ไปพี่ป๊อปหิวข้าวกินยา
นี่
ไลฟ์สดบอก
มีอะไรจะบอก
ลูกไม่ได้อยากปวดฟัน
ระหว่างทางขับรถมานะครับทุกคน พี่เดี๋ยวแวะห้างหน่อยนะ อ๋อจะโชว์ชุดเขาอ๋อจะโชว์ชุดเขานี่ ให้ดูเองนะเนี่ย พี่เดี๋ยวแวะห้างหน่อยนะโรบินสันว่ะได้ว่ะพอถึงห้างโรบินสันมานะถึงแล้ว พี่ลงเลย เดี๋ยวผมจะนอนต่อ ไม่รู้จะพูดภาษาอะไรเลย แล้วผมจะไปเดินทำไมครับ ผมก็ต้องเลี้ยวรถกลับอีก
ผมว่าสันติ
ใช่ หลับแล้ว
ผมเป็นคนที่ละเมอเว้าเด้อ
น่ะ
อีหลี
ว่ามานะถึงห้างแล้วนะ พี่ไปเดินเลย เดี๋ยวผมนอนอยู่นี่ว่ะโอ้โห เลี้ยวรถกลับไม่ทันเลยครับทุกคน นี่บรรยากาศหลังห้างนะฮะ ไหนร้านส้มตำ
เดี๋ยวฉันจะบอกมันน่ะมีไม่อยู่
ไหนเขาบอกว่าอยู่ร้านไหน
เป็นยายเบอร์แล้วกันนี่ว่า เป็นยายเบอร์
ไหนอยู่ตรงไหนร้านส้มตำ
ไม่ออกไปอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกกำแพง กินแล้วลูก ก็ได้ไปย่ายเขาไปบางคันนี้
มีบ่นี่ ยักษ์ขึ้นคนสิ พอพันงัวคือตัวใหญ่
น้องเงาะไปนอนไหนมาน้องเงาะ ไปนอนไหนมา
ไปจะไปอาบน้ำ
เจอร้านป่ะ อันนี้ไม่ใช่เดินอะไรเดินหาของกินฮะ ตั้งแต่ขับรถมาจากบ้านแพงมาถึงยโสธร ยังไม่ได้กินข้าวเลยแต่ผมแวะกินข้าวอยู่จานหนึ่ง แต่น้องไปทำฟันนะฮะทำฟันเสร็จน้องก็ขึ้นรถมาเลย ตอนแรกคุยกันว่าจะไปกินอยู่บนห้างปรากฏไปไปมาไม่ใช่ ไหนอะ
ใส่แล้วตั๋วเขาให้
ไหน เดินออกมานี่ เลี้ยวซ้าย แล้วเจอร้านส้มตำก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวถามเพื่อนเดี๋ยว
ร้านส้มตำร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงไหนฮะ เดินออกไปหน่อย
นี่ตรงรถนี่ตรงรถแม่อยู่นี่
อ๋อขอบคุณมากครับ
ที่นี่ก็มีลูกชิ้นเด้อ
แต่ งั้นไม่ใช่กินพอน้ำพันห่อนอยู่ คือว่าขายเที่ยงคืนคุณบ่
ไอเราขับรถผ่านมาก็ยังไม่สังเกต
บ้านไงอยู่เด้ มันทางเข้าบ้านคือน้อยฉลาดน้ำก่อน
ได้ข่าวว่าเมื่อเช้าที่ขับรถมา3 ชั่วโมงเหรอ
ไม่ถึงค่ะ
กี่ชั่วโมง
มาถึงตั้งแต่10 โมง ออกรถมาประมาณชั่วโมงเดียวจริงๆคุณยังไม่หลับเลยค่ะ ก็จะเงียบตาหลับถึงแล้วงงมาก
ห่างจากงาน10 กว่ากิโลเอง
งงมากเลยนี่จะเอามาถึงแบบเร็วเว้ย เจ็บลา
เดี๋ยวไปหาข้าวก่อนนะครับทุกคนโอ้บรรยากาศ
พี่น้องเดี๋ยววันง่วง
นี่ไง
ผู้ไกลว่าไม่เห็นง่วงหรอก
นี่ไง
เบิร์ดระบอแม่ จ้า ตำบักหุ่งเด้อครับ ส้มตำหมดแล้วเหรอครับ ส้มตำไม่อยู่
โอ้ยแม่อยู่
เอามาม่า
เอามาม่านะ
เอามาม่าไม่ใช่แบบนี้หมดใหญ่
เอาเป็นห่อก็มีค่ะ
แม่เอาเป็นห่อกันเลยครับ
เอา
มาม่าเหมือนกันเอาคนละกี่ก้อน
เอาอันเดียวค่ะที่บอก
เอาก้อนเดียวมาม่าเหมือนกัน
มีมาม่าสองก็พอ
มาม่า
มาม่าสาม
สาม มาสาม
โอ้ยตำหมดอยู่
แม่ทำไมแม่ไปรำกองยาวอยู่เหรอ
ไม่ตามแกมาทำไมวะ คนกำลังมวนอยู่
มีอะไรกินบ้าง
ครบแปดแล้วเนาะ
อันนี้ก็น่าอร่อยนะ
อันนี้ครบมันวันครบอย่างครบ7 นาทีนี่อีก10 วินาที สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ที่กันนะครับพบกันที่ต่อไปกับคลิปสวัสดี
เอายิ้มหวานๆหน่อยครับยิ้มหวานๆหน่อย เงียบ
มีน้ำโคกอยู่บ่เอีย
มีเป๊ปซี่
มีกินน้ำเย็นๆจักบาทหนึ่งก็ได้ เมื่อหนูเป็นฝีอยู่ตรงนี้
เอาละครับคลิปนี้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ